สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับปส.บุกปิดล้อมค้นบ้านผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติดชุมชนนครร่มเกล้านะครับ เมื่อเวลา 06.00 น. วันที่ 1 ธันวาคม 2558 พลตำรวจตรีเพชรรัตน์แสงชัยนะครับรองผบช.ปส.พร้อมด้วยพลตำรวจตรีทนงศักดิ์ ทั่งทอง พันตำรวจเอกวรวิทย์ไวยถนอมสัตว์ พันตำรวจเอกสันทัศน์ละยางกูลผู้กำกับการสน.ร่มเกล้าพร้อมชุดสืบสวนบช.ปส.นะครับเจ้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษสยบไพรีเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนสน.ร่มเกล้าจำนวนกว่า100 นาย นำหมายศาลเข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านเป้าหมาย บ้านต้องสงสัยจำนวน10 หลังนะภายในชุมชนนครร่มเกล้าระยะ1โซน7ซอยเคหะร่มเกล้า29แขวงคลอง2ต้นนุ่นนะครับเขตลาดกระบังกทมโดยใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงจากการตรวจสอบค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับ พลตำรวจตรีเพชรรัตน์กล่าวว่าการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้ ทางบช.ปส.ร่วมกับสน.ร่มเกล้าเพื่อทำการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายบุคคลต้องสงสัยและยาเสพติดจำนวน10 จุด ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้เรียกว่าการ รีเอ็กซเรย์ตามนโยบายของผบ.ตร.เพื่อดำเนินการให้เป็นชุมชนสีขาวซึ่งผลการตรวจค้นในครั้งนี้เป็นที่น่าพอใจนะครับและหากยังพบว่าผู้ใดเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือมีการเสพยาเสพติด ก็จะนำตัวไปส่งบำบัดนะครับ หากยังพบว่ามีการ ค้ายาเสพติดอยู่ก็จะอาศัยคนในชุมชนเป็น คนกดดันนะครับให้เลิกค้านะครับ พลตำรวจตรีเพชรรัตน์กล่าวอีกว่าการที่จะประกาศว่าชุมชนใดที่เป็น พื้นที่ชุมชนสีขาวนั้นทางเจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการกวาดล้างผู้ค้าผู้เสพยาเสพติดออกนอกพื้นที่ให้หมดครับไม่ว่าจะเป็นผู้ค้ารายใหญ่หรือรายย่อยและหากมีการตรวจสอบแน่ชัดแล้วว่าบ้านหลังนี้ปลอดผู้ค้าและผู้เสพทางท้องที่สน.ร่มเกล้าก็จะนำป้ายระบุคำว่าบ้านนี้สีขาว ไปติดหน้าบ้านนั้นๆเพื่อให้คนในชุมชนทราบว่าบ้านหลังนี้ไม่มีผู้ทั้งผู้ค้าและผู้เสพนะครับ ด้านพันตำรวจเอก สันทัศน์กล่าวว่าชาวบ้านในชุมชนพื้นที่โซน7นั้นส่วนใหญ่ย้ายมาจากชุมชนท่าเรือและเคยเป็นพื้นที่เป้าหมายของทางปปส.ซึ่งผู้ค้ายาเสพติดเคยมีการยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ขณะเข้าตรวจค้นยาเสพติดนะครับจนผู้ค้ายาเสพติดถูกเจ้าหน้าที่ยิงตาย ซึ่งปัจจุบันถือว่าชุมชนดังกล่าวไม่มีการค้ายาเสพติดแล้วแต่หากจะมีก็มีแต่แค่ผู้เสพเท่านั้น และหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะมีการนำสติกเกอร์ระบุคำว่าบ้านสีขาวบกน.3 เพื่อให้คนในชุมชนรู้ว่าบ้านนี้ปลอดยาเสพติดอย่างแท้จริง และหากพบบ้านใดมีการค้าอยู่ก็จะให้ชาวบ้านในชุมชนเป็นผู้กดดันอย่างแรงอีกแรงหนึ่งครับ เพื่อช่วยเหลือ ของทางเจ้าหน้าที่อีกทางนะครับ